สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาบอกกับเฮาคือเก่าพี่น้องนี่ได้เมี่ยงปลาเมี่ยงหอยแครง เมี่ยงปลาวะทะเมี่ยงหอยแครงได้พี่น้องมื้อนี้ไปไปบ่ต้องเว้าหลายหิวข้าว ยัดรถพี่น้อง ห่อกันเด้อขออนุญาตห่อคำใหญ่ๆตาสวดๆอืม ทำพิธีห่อกัน เส้นพี่ละน้ำจิ้มน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ๆตำเองพี่น้อง ใส่หอยนับกันนะ ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง มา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 หิวเขาหิวเขาพี่น้อง ไม่จัดมาป่านิ่นตัวใหญ่ๆเลย เนื้อขาวๆอืมโอ้ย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 ตีลังกา คำแรกคำแรกซอบๆก่อน อืมดูผลน้ำจิ้มแหวนเพชร สูตรครัวแหวนเพชรจ้า อร่อยอย่าบอกใครแต่บอกไปแล้วไปพี่น้อง อืม เดี๋ยว
ขออนุญาตได้ไหมคะ
อะไรคะ
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มอ่ะ อืม แบ่งให้แม่ครัวกันพี่น้อง
ขึ้นเตียงไป
มามาพี่น้องกินน้ำกันมาห่อเขามีเงี้ยน้ำกัน แลนต่ำรถเออกินข้าวมามามา อืมสับ ลงใบสะพูนะ เอามันพูเขียวหมากเลย
มือพันกันนะคะ
หนุ่มใส่รถ แห้งหิวอยู่มือพันเนี่ย ผักมาเป็นสวนด้วยก็พี่น้อง วันนี้ได้ผักแพรวมานำผักแพรวงามๆได้บักแตงได้บักทั่ว ได้หอมซี่ เพิ่มความหอมดับความข้าว อืม โซยไปละคำแรกอย่าหัวอย่าหัวเด้อใบตอง เฮ็ดเป็นโอ่งไว้เด้เฮ็ดเป็นโอ่งไว้ก็ตักน้ำสาน้ำจิ้มใส่ หอม อืม อืม โอ้ยเนาะ โหระพาอะไรมานำหอมหอม
อยากได้โหระพามั่ง
อืม
เออกินไป
อืม
อันเดียวหมดแล้วมั้ง
เบิดแล้วล่ะมองกินแล้วแพนกล่องมาทั้งคุณรถ หนุ่มแล้วนะอันนี้เส้นมีได้พี่น้องไม่ขนมเส้น อืม
เอ่อ ปิดหน้าได้อะ
ใหญ่แกยังวะ
โอ้ยังได้ยังไงได้ใหญ่ขนาดนี้
เอาหอยใส่น้ำ ทั้งหอยทั้งปลาของพี่น้องคำใหญ่ๆไปเลยจ้ามื้อนี้เป็นนุ่งรถหุ่นเด้มื้อนี้ มีแต่ผักเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
โอ้หยดแล้วค่ะ
โอ้ อืม
ปลาทำไงค่ะ
จับจับไปกินโดน
พูดนะ
อืม อืม นี่ วันศุกร์แห่งศาสตร์พี่น้อง วันพักผ่อน บ่มีของว่างเขาก็ดูว่างซะนี่ล่ะ มักอิหยังก็เด็ดแต่ใด เอาที่เฮามักเลย เคี่ยเคี่ยหอยใส่จักหน่อย เราเห็นบ่ล่ะหอยตัวน้อยหน่อย ไปงมเอาอยู่ตลาดวังแรง งมแล้วลวกมาพร้อม ปลาก็ใส่คำใหญ่ๆไปเลย หน้าปลาก็ช้ำๆโอ้แซ่บเด้ไปกินโดน
อร่อยไหมอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม
แมนยูอันนี้ก็ยกเครดิตให้แหวนเพชร อืม อืม แหวนเพชรนั่งมาบอกหอยแครง ย่างไปย่างไปเบรกจึ๊ก ก็หอยอยู่ อืม หอยแครงแดงๆ
อืม ลวกกำลังดีเลย
เออเนาะ เรานึกว่ามันจะแบบว่าสุกเกินเนาะ สุกเกินเขาอีแตะอีกเด้อบ่หวานเด้อหอยแครงอ่ะสุกสุกปวดกับบ่หวาน อืม
วันหยุดไปเที่ยวไหนดีนะ
แนะนำนะพี่น้อง
ดูเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ
นี่เพิ่งจะต้นเดือนเอง ต้นเดือนก็กินอย่างราชา
อร่อย
เนาะใช่ไหม ที่กินซอโคตรกระยานบ่แซ่บพี่น้องก็เลยมา สู่พี่สู่น้องกิน พี่น้อง บ่ว่าต้องบอกหยังหลาย สุย อืม หอยกระเสียที่ตัวหน่อยนิดนึง แต่ว่าหวานดีสดดี
ไม่มีหอยเน่าบ่
อืมไม่มีเลย อืม กระดูกไง อืม เดี๋ยวเขาว่าจำหางหูดพี่น้อง กินอยู่เฮียนนี่ อยากดูดหัวก็ดูด ดูดกลางก็ดูดมันกินอยู่ร้านนี่เว้ยกล้าเฮ็ดบ่ เหลือหลายก็ลองบ่กล้าเฮ็ดดู อืม ตะกี้กินน้ำกันเนาะ <laughs> นังกินบ่ทัน ขี้อยากได้พี่น้อง
กิน เอากินเอาแหละ
น้ำจิ้มช้ำช้ำ อืม อืม อืมพี่น้องหัวปลา นี่แหละมันมันแซ่บ ตะกี้ถือจนผู้เฒ่าตัวกินเบิด อืม จ้าพี่น้องสำหรับเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงหอยแครง ปลาเบิดเอ๊ะแสพี่น้องแล้วหอยแครงอยู่น้อยนึงเดี๋ยวก็ฟาดเรียบ
ไว้ให้ฉันเธอกินพอแล้ว
จากก่อนจากกันมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ้าแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เยี่ยม